ครูเผยวงจรปิด สองนักเรียนชายแอบวิ่งออกนอกโรงเรียน พอรู้สาเหตุถึงกับซึ้ง กลายเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ หลังจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ครูเปียกบ้านใหม่ ซึ่งเป็นครูที่โรงเรียนบ้านใหม่สุขเกษม ตำบลบ้านใหม่สุขเกษม อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ได้แชร์คลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหน้าโรงเรียน หลังจากเห็นเด็กนักเรียนชายสองคน วิ่งออกจากโรงเรียนช่วงพักกลางวัน แต่หลังจากทราบเหตุผลว่าเด็กๆเอาข้าวออกไปให้คนเร่ร่อน คุณครูจึงแสดงความชื่นชมออกมา โดยครูเปียกบ้านใหม่ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เกือบแล้ว พุและน็อต วันนี้ทำหน้าที่ครูเวรช่วงพักกลางวัน กำลังเดินดูนักเรียนเล่นอยู่กลางสนามฟุตซอล อยู่ๆนักเรียนสองคน วิ่งออกไปนอกประตูโรงเรียน ไปที่ศาลาข้างถนนใหญ่ เห็นไกลๆ ก็จำได้ว่าเป็นนายพุ นายน็อต รีบให้เพื่อนนักเรียนไปตามกลับมาด่วน ในใจนึกต้องทำโทษให้เข็ด เจ้าสองคนนี้ทำผิดระเบียบ เป็นอะไรขึ้นมาครูเดือดร้อนนะ สองคนมาถึง ครูเสียงดุเข้ม ออกไปนอกโรงเรียนทำไม รู้ไหมผิดระเบียบ เป็นอะไรไปใครเดือดร้อน พ่อแม่ ครู ยาวไปหลายนาที ยังไงว่ามา น็อตตอบแบบติดอ่าง เอา เอาข้าวไปให้คนที่ศาลาครับ ครูเสียงดัง ญาติเราหรือไง ต้องเอาออกไปให้ ทำไมไม่มาเอาเอง ผู้ตอบ เอาข้าวกับน้ำไปให้คนที่ศาลาครับ เห็นเขาเอาถุงตักน้ำข้างถนนกิน ผมสงสาร เลยให้น็อตไปซื้อข้าวมันไก่ กับน้ำที่ห้องสหกรณ์มาให้เขาครับ ครูพูดไม่ออก ตั้งใจจะทำโทษเต็มที่ พอเจอแบบนี้ ปรับตัวหาคำพูดชื่นชมไม่ทันเลย สรุปเด็กๆ เอาข้าวและน้ำดื่มไปให้คนเร่ร่อน นายสองคนหล่อมาก พุน็อต เกือบแล้วครู ทั้งนี้ โพสต์ดังกล่าว มีคนเข้ามาแสดงความชื่นชมนักเรียนทั้งสองคนมากมาย แต่ก็ฝากให้คุณครูเตือนว่า ครั้งต่อไปให้แจ้งผู้ใหญ่ก่อน เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆเอง